สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชภามโนรม รหัสนักศึกษา B6504465 วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ชื่อว่าการวิเคราะห์ความเสียหายและความแข็งแรงของชิ้นส่วนหรือโครงสร้างทางกลของหน้าแป้นยึดมอเตอร์ค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะคะก็คือ ในยุคที่ระบบอัตโนมัติได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรม การผลิต โลจิสติกส์ คลังสินค้า และระบบอัตโนมัติได้กลายมาเป็นบทบาทหลักของเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งภายในโรงงาน แต่มีหนึ่งในองค์ประกอบหลักที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ก็คือชุดขับเคลื่อนล้อหรือ hub มอเตอร์ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะ โดยชุดขับเคลื่อนล้อหรือว่า hub มอเตอร์จะเป็นตัวส่งกำลังไปยังล้อของเรา และมีอีกจุดสำคัญเลยก็คือจุดที่เชื่อมต่อระหว่างโครงสร้างหลักและตัวล้อนั่นคือหน้าแปลนยึดมอเตอร์ค่ะ ยึดมอเตอร์เข้ากับโครงสร้าง โดยต้องรับแรงในหลายรูปแบบ ทั้งแรงกดจากน้ำหนักตัวของโครงสร้างหลักเอง หรือแรงเฉือนการหมุนของมอเตอร์ หากชิ้นส่วนหน้าแปลนยึดมอเตอร์เกิดความเสียหายจะทำให้กระทบไปยังทุกส่วนของระบบ เกิดผลกระทบต่อเสถียรภาพของระบบค่ะ หรืออาจทำให้อุปกรณ์นี้ไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำการวิเคราะห์ความแข็งแรงของชิ้นส่วนดังกล่าวอย่างละเอียดค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะคะก็คือ 1. เพื่อวิเคราะห์ความแข็งแรงของชิ้นส่วนหน้าแป้นยึดมอเตอร์ ที่มีการยึดมอเตอร์แบบติดล้อ โดยวิเคราะห์แรงและความเค้นภายใต้สภาวะ Static Load 2. เพื่อประเมินอายุการใช้งานของหน้าแปลนยึดมอเตอร์ ภายใต้ความต่อเนื่องของการทำงานของมอเตอร์ค่ะ 3. เพื่อวิเคราะห์ความถี่ธรรมชาติ และรูปแบบการสั่นของหน้าแปลนยึดมอเตอร์ โดยจะวิเคราะห์แบบ Modal Analysis ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาที่เกี่ยวข้องของโครงงานนี้กันเลยค่ะ Static Structural Analysis นะคะ ก็คือการวิเคราะห์โครงสร้างที่อยู่ภายใต้แรงที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลา เช่น น้ำหนักของการบรรทุก หรือน้ำหนักของโครงสร้าง เพื่อดูว่าชิ้นงานนี้จะทนแรงได้หรือไม่ การวิเคราะห์แบบ Static จะอิงทฤษฎีตามความยืดหยุ่นของHooke Law นะคะ โดยระบุว่าความเครียดแปรผันตรงกับความเค้น และพิจารณาค่าความเค้นสูงสุดด้วย Principal Stress Theory นะคะ เพื่อระบุจุดที่โครงสร้างเกิดความเสียหายค่ะ Fatigue Analysis นะคะก็คือความเสียหายเนื่องจากการคากความเสียหายเนื่องจากไม่มีเสถียรภาพ ความเสียหายเนื่องจากการคากสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทก็คือวัตถุเปราะและวัตถุเหนียวนะคะ วัตถุเปราะจะเกิดความเสียหายทันที โดยสามารถวิเคราะห์ตามทฤษฎี MNST MCT วัสดุเหนียวจะเกิดคอคอดก่อนเกิดความเสียหายนะคะ โดยสามารถวิเคราะห์ได้ผ่านทฤษฎี MSST DET ค่ะ แต่ถ้าเป็นความเสียหายเนื่องจากไม่มีเสถียรภาพหรือว่า buckling ค่ะ จะสามารถวิเคราะห์ได้ตามทฤษฎีโซเดนเบิร์กกูดแมนค่ะ เป็นต้นค่ะ ส่วนเนื้อหาที่เกี่ยวข้องสุดท้ายนี้นะคะก็คือ Modal Analysis นะคะ จะเป็นการคำนึงถึงการสั่นเมื่อมีแรงมาเพิ่ม และ amplitude ของความเสียหายค่ะ โดย Modal Analysis นะคะ จะใช้การวิเคราะห์หา natural frequency นะคะ เพื่อนำไปออกแบบโครงสร้างที่ห้ามเกินความถี่ธรรมชาติค่ะ เพราะจะทำให้เกิดความเสียหายได้ค่ะ และจะใช้การวิเคราะห์ผ่าน mode shape นะคะ เพื่อพิจารณารูปร่างการสั่น รูปแบบความเสียหายค่ะ แล้วก็ในส่วนต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของ CAD Modeling แล้วก็ Engineering Data ค่ะ ก็จะเป็นชิ้นส่วนหน้าแปลนยึดมอเตอร์จริงที่เราได้ทำการขึ้นแบบโดยอัตราส่วนระหว่างโปรแกรมกับของจริงนะคะ จะเป็นอัตราส่วน1ต่อ1ค่ะ ส่วนวัสดุที่เลือกใช้นะคะ จะเป็น stainless steel จะใช้เป็นวัสดุเหล็กกล้าไร้สนิม แล้วก็ set default ตามโปรแกรมค่ะ ถัดมาจะเป็น FE Modeling นะคะ โดย FE Modeling จะเป็นส่วนของการ Meshing หรือว่าถ้าดูตามรูปนะคะ ก็จะเป็นการจำลอง Mesh ของหน้าแปลนยึดมอเตอร์ของเรา โดยเราจะ Mesh โดยใช้ฟังก์ชัน Size Edge Sizing นะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการคำนวณของโปรแกรม โดยเราจะมี node ทั้งหมด 30,000 กว่า node ค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของการกำหนด boundary condition นะคะ ก็คือตัวหน้าแปลนมอเตอร์ของเราเนี่ย เขาจะรับแรงเต็มๆเนี่ยจากตัว AGV นะคะ ก็จะอยู่ที่น้ำหนักสุทธิ 66 กิโลกรัม จะตกล้อละ 161.87 นิวตันค่ะ เป็นในแนวแกนดิ่ง เป็นแรงในแนวแกนดิ่งนะคะ ส่วนในแนวแกนนอนเนี่ย เขาจะรับแรงจากแรงบิดของมอเตอร์ 6 นิวตันเมตร โดยจะเท่ากับ 97.56 นิวตันค่ะ และก็จะมีตัว Fix Support นะคะ เป็นตัวทรงกระบอกทั้ง 4 รูค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนในการวิเคราะห์ทั้ง 3 การวิเคราะห์นะคะ ก็เป็นส่วนที่ 1 Static Structural Analysis นะคะ โดย Maximum Total Deformation นะคะจะอยู่ที่ 0.77748 ไมครอนนะคะ หรือว่าไมโครเมตร เกิดขึ้นที่บริเวณด้านปลายสุดของชิ้นงานค่ะ เนื่องจากเป็นจุดที่ห่างจากจุดรองรับมากที่สุดนั่นเองค่ะ ส่วน maximum equivalent void message stress นะคะ จะอยู่ที่ 2.999914 เมกะปาสคาลค่ะ เกิดขึ้นที่บริเวณรูปทรงกระบอกที่เป็นจุดยึดระหว่างตัวมอเตอร์ แล้วก็ตัวหน้าแปลนยึดมอเตอร์ค่ะ เนื่องจากบริเวณดังกล่าวนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตัด แล้วก็มีแรงกระทำอย่างต่อเนื่องจากตัวมอเตอร์ค่ะ แต่ค่า stress ดังกล่าวนะคะ ยังอยู่ต่ำกว่า yield stress ของตัว stainless steel อยู่นะคะ ซึ่ง stainless steel จะมีค่า yield strength นะคะ อยู่ที่ 200 จิกะปาสคาลค่ะ จึงสามารถสรุปได้ว่าชิ้นส่วนนี้สามารถรองรับแรงได้อย่างปลอดภัยภายใต้สภาวะการใช้งานปกติค่ะ 2 เป็นในส่วนของ Fatigue Analysis นะคะ โดยจะพบว่ามีการใช้งานของหน้าแปลนยึดมอเตอร์มากกว่า 1 ล้านรอบ แล้วก็จะกำหนดรูปแบบเป็นแบบ fully reverse นะคะ โดย scale factor จะเท่ากับ 10 เพื่อเห็นภาพของความเสียหายชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดย scale factor นะคะ คือค่าที่ขยายในการแสดงผลของ deformation ใน ANSYS ค่ะ จะไม่มีผลกับการคำนวณนะคะ ส่วน factor of safety นะคะ จะอยู่ที่ 2.8816 ซึ่งมีค่ามากกว่า 1 หมายความว่าการออกแบบของชิ้นส่วนหรือโครงสร้างนี้มีความปลอดภัยแล้วก็สามารถรับแรงหรือภาระที่ออกแบบไว้ได้ ดังนั้นชิ้นส่วนนี้สามารถใช้งานได้ในลักษณะหมุนซ้ำของมอเตอร์ได้ในระยะยาว โดย factor of safety นะคะจะอยู่ที่ 2.8816 ซึ่งมีค่ามากกว่า 1 ค่ะ หมายความว่าในการออกแบบชิ้นงานหรือว่าชิ้นส่วนโครงสร้างจะมีความปลอดภัย แล้วก็สามารถรับภาระที่ออกแบบไว้ได้ ดังนั้นชิ้นส่วนนี้สามารถใช้ในลักษณะการหมุนซ้ำของมอเตอร์ได้ในระยะยาว โดยไม่มีความเสี่ยงต่อการล้าหรือว่าตัวแตกร้าวในช่วงต้นของอายุการใช้งานค่ะ เป็นของอันที่ 3 นะคะ Modal Analysis ค่ะ จากการวิเคราะห์นะคะ จะพบว่าโหมดที่ 1 เนี่ย มีความถี่ธรรมชาติอยู่ที่ 699.86 เฮิรตซ์ค่ะ ซึ่งห่างจากความถี่การทำงานของมอเตอร์เราก็คือ 300 RPM หรือว่า 5 เฮิรตซ์อย่างชัดเจนนะคะ แสดงว่าไม่มีความเสี่ยงต่อการเกิดความสั่นพ้องในช่วงความถี่ โดยจะวิเคราะห์ออกมาทั้งหมด 6 โหมดนะคะ โหมดที่ 1 จะมีความถี่ธรรมชาติอยู่ที่ 699.86 โหมดที่ 2 จะมีความถี่ธรรมชาติอยู่ที่ 716.84 ดังกราฟค่ะ การวิเคราะห์และการศึกษานะคะก็คือmaximum total deformation จะอยู่ที่ 0.77748 ไมครอนนะคะ ส่วน maximum equivalent von Mises stress จะอยู่ที่ 2.9914 เมกะปาสคาลค่ะ แล้วก็ในการวิเคราะห์ fatigue นะคะ อายุการใช้งานของหน้าแปลนยึดมอเตอร์ มีค่ามากกว่า 1 ล้านรอบ Factor of Safety อยู่ที่ 2.88 มีค่ามากกว่า 1 ค่ะ แล้วก็ในการวิเคราะห์ Modal Analysis นะคะ โหมดที่ 1 มีความถี่ธรรมชาติอยู่ที่ 699.86 ค่ะ โหมดที่ 2 มีความถี่ธรรมชาติอยู่ที่ 716.84 ค่ะในโหมดที่ 3 มีความถี่ธรรมชาติอยู่ที่ 107 1,000 ขออภัยค่ะ 1,778.5 ในโหมดที่ 4 มีความถี่ธรรมชาติอยู่ที่ 1,825 ในโหมดที่ 5 มีความถี่ธรรมชาติอยู่ที่ 2,394.5 และในโหมดที่ 6 มีความถี่ธรรมชาติอยู่ที่ 2,477.8 เฮิรตซ์ค่ะ สามารถสรุปได้ดังนี้นะคะ ก็คือในการศึกษานี้ได้ดำเนินการวิเคราะห์เชิงวิศวกรรมของชิ้นส่วนหน้าแปลนยึดมอเตอร์ โดยใช้การวิเคราะห์แบบ Static Structural Analysis Fatigue Analysis และ Modal Analysis ค่ะ เพื่อประเมินความแข็งแรง ความทนทานต่อความล้า และพฤติกรรมการสั่นค่ะ พบว่าโครงสร้างสามารถรองรับแรงภายนอกได้ โดยมีค่า Von Mises Stress อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัย และไม่มีการเสียรูปที่ส่งผลกระทบต่อการใช้งาน อายุการใช้งานจากการวิเคราะห์ Fatigue Analysis จะวิเคราะห์ได้ว่าความล้าอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ โดยมีค่า Safety Factor มากกว่า 1 ค่ะ บ่งชี้ถึงความสามารถในการต้านทาน โหลดสลับในระยะยาว ส่วนการวิเคราะห์ความถี่นะคะ หรือว่า Modal Analysis ค่ะจากการวิเคราะห์ Modal Analysis นะคะ แสดงว่าไม่มีความถี่ใดตรงกับความถี่ที่อาจเกิดขึ้นจากสภาวะการใช้งานจริง สรุปได้ว่าโครงงานที่ออกแบบมีความเหมาะสมทั้งในด้านความแข็งแรง ความทนทาน และความเสถียรในการสั่นสะเทือน โดยมีข้อเสนอแนะให้ปรับปรุง รูปทรงหรือว่าบางตำแหน่งเพื่อเพิ่มความแข็งแรง และลดจุดที่บกพร่อง ที่อาจเกิดความล้าและ ควรมีการทดสอบจริงเพื่อยืนยันผล จากการจำลองด้วยโปรแกรม ANSYS ด้วยค่ะ